เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับริคาโดโลเปสริคาโดแต่งเข้าซ้ายโยกเข้าขวาริคาโดโลเปสแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเล่นมา นาทีเดียวครับในช่วงครึ่งหลังเป็นลำพูนวอริเออร์ที่นำบุรีรัมย์ 1-0 ครับ เอาจังหวะโขกเช็ดบิโซลี่ มุมแคบไปซัดมาบอลติดบล็อกสุภชัยทีนึงเอาไม่ได้แล้วจุดโทษครับโอ้โห ยังอยู่ที่ 0-1 เหมือนเดิมบิโซลี่ซอยเท้าวิ่งมายิงไม่เหลือครับ1-1ครับนาที 64 บุรีรัมย์ตีเสมอได้สำเร็จ กรมท่าไปหมดโลเปสมองลวินปั๊มไม่อยู่ นาทีดักได้เอาละครับเกมสวนกลับขึ้นมาของลำพูน
ก็มองว่าอาจจะไปยกศอกใส่ พิธีวัฒน์หรือเปล่าแล้วในสนามเห็น
ครับ
ครับ อืม
เช็คแล้วว่าอย่างไร แดงครับนาที ดูเกิล ธีรทร จากครอสนะครับในกรอบมีไปรอ4คนเปิดโค้งมาได้โค้งกดลงพื้นครับบิโซลี่ แต่บอลก็ไม่ได้ห่างตัวของกรพัฒน์นะครับ แล้วก็ จบเกมครับที่ช้างอารีนาครับบุรีรัมย์กับลำพูนเสมอกันไป1-1ครับ